I'll uproot you!
ปฏิกิริยาปลุกเร้าหรือ Quicken จะสร้างสภาวะพิเศษที่จะทำให้ความเสียหายธาตุไฟฟ้า หรือความเสียหายธาตุไม้แรงขึ้นได้ วิธีใช้ โจมตีศัตรูให้ติดสถานะธาตุไม้ แล้วโจมตีต่อเนื่องด้วยความเสียหายธาตุไฟฟ้า หรือในทางกลับกัน จะทำให้เกิดปฏิกิริยาปลุกเร้า และสร้างสภาวะพิเศษติดตัวศัตรูในระยะเวลาหนึ่ง โดยไม่สร้างความเสียหายให้แก่ศัตรู สังเกตได้จากคลื่นไฟฟ้าสีเขียวที่ปรากฏบนตัว ในขณะที่สภาวะปลุกเร้ายังคงอยู่ โจมตีต่อเนื่องด้วยความเสียหายธาตุไฟฟ้า เกิดปฏิกิริยาบีบอัดหรือ aggravate จะทำให้ความเสียหายธาตุไฟฟ้าในครั้งนั้นแรงขึ้น หรือโจมตีต่อเนื่องด้วยความเสียหายธาตุไม้ เกิดปฏิกิริยาแพร่ขยายหรือ spread จะทำให้ความเสียหายธาตุไม้ในครั้งนั้นแรงขึ้นเช่นกัน การรักษาสภาวะปลุกเร้า การสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้าหรือธาตุไม้ จะไม่ทำให้สภาวะปลุกเร้าหายไปเร็วขึ้น เราสามารถทำปฏิกิริยาบีบอัดหรือแพร่ขยายต่อเนื่องได้เรื่อยๆ จนกว่าสภาวะปลุกเร้าจะหายไป การสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้าหรือธาตุไม้สลับกัน มีโอกาสทำให้เกิดปฏิกิริยาปลุกเร้าขึ้นใหม่ ทำให้มีสภาวะปลุกเร้าอยู่บนตัวศัตรูต่อไป ในขณะที่การสร้างความเสียหายธาตุไฟหรือธาตุน้ำ จะทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องติดไฟหรืองอกเงย และสภาวะปลุกเร้าจะหายไปเร็วขึ้น ความแรงของปฏิกิริยา ความแรงของการบีบอัดและแพร่ขยาย ขึ้นอยู่กับค่าสถานะของตัวละครที่ทำปฏิกิริยา ได้แก่ เลเวลตัวละคร และค่าชำนาญธาตุเท่านั้น เป็นการเพิ่มโบนัสความเสียหายเข้าไปในการโจมตีเดิม สามารถเกิด critical ได้ตามปกติ การลดค่าความต้านทานธาตุของศัตรูที่สอดคล้องกับการโจมตีที่ใช้ช่วยให้ความเสียหายเพิ่มขึ้นได้ การใส่ Artifact Set Thundering Fury 4 ชิ้น ที่เหมาะกับตัวละครที่โจมตีด้วยธาตุไฟฟ้า ช่วยเพิ่มความแรงของปฏิกิริยาบีบอัดได้
Get some sleep. I'll be on guard duty. It'll be a good time to write today's patrol log entry.